I feel paralyzed.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ BasterST กับเซิร์ฟไทยนะฮะ Aleister นะครับ ก็ได้มีการแจกฟรีนะฮะสำหรับใครที่ rank Gold ขึ้นไปนะฮะก็จะได้ skin Aleister แบบฟรีๆนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยเล่นหนึ่งตานะก็จะตอนท้ายจบเกมก็จะได้รับ skin Aleister นี้แบบฟรีๆกันเลยนะฮะ ใครที่บอกว่าไม่ได้ ก็เล่นซะนะฮะใครที่ rank ตกไปอยู่พวกแบบ Silver อะไรแบบนี้ก็เล่นให้ถึงโกนะฮะ ก็จะได้ skin Aleister นะเขาแจกฟรีละนะครับ แต่คุณต้องเล่นให้ถึงนะฮะ ขยันเล่นนะครับผม โอเค ผมก็มาทดลองใช้นะ ดูว่ามันจะสวยกว่าตัวเก่ายังไงนะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ตอนนั้นมาก็คือโหดนะ มันจับพวกแบบ นาคอสตัวลิงเนี่ยได้นะฮะ แล้วก็แรงซะด้วยถ้าคุณเกิดนะ แต่ late game มานี่ถ้าไม่เกิดนี่คือไม่แน่ไม่นอนนะฮะสำหรับ Aleister นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ ช้าไงนะฮะ กว่าจะใส่ skill นี่ต้องเล็งมีการเล็งนะฮะ มันจะยากตรงนี้แหละนะครับ เช่น skill หนึ่ง โอเครองเท้ากันเวทฮะ เอามากัน Aleister แป๊บนะ เดี๋ยว Aleister ฝั่งนู้นโหดก่อน เราต้อง เคลียร์ creep ให้หมดนะฮะ โอเค ข้างบนว่าไงฮะซูเปอร์แมนวิ่งวนไปเลย โอ้โหแพนด้ามาฮะ โอเค เกือบตายครับ ดีนะยังเหลือ skill อะไรนะแรกไว้อยู่ฮะกลับบ้านก่อน ผมคิดว่าถ้าตรงกลางจะไม่ได้เปรียบผมก็จะยังไม่ออกไปนะฮะ แต่ว่าถ้าตรงกลางแบบดันได้เปรียบแล้วก็จะออกไป gank ออกไปช่วยเพื่อนนั่นแหละฮะ Aleister อยู่ล่างเหรอ ข้างล่างดันมาเลยฮะ โอเคเราดันไปเลยนะ ตรงกลางเนี่ย ข้างบนฮะ ข้างบนเหลือซูเปอร์แมน นี่ไง Aleister ฮะ โอเค แรงนะ ผมใช้เป็น rune mage เก้าสิบนะฮะ rune ของนักมวย โอเค เทนฮะ เทนกับไวโอเลตนะ ว่ายังไง เอาเทน ไวโอเลตครับ ได้ไหม โอเคได้ฮะ เอาแพนด้า แพนด้า เอาดิ โอ้โห ช้า ปลาไหลช้าครับ เมื่อกี้ถ้าแบบพุ่งแล้วไปตีเนี่ยนะ น่าจะได้คิวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับเลยนะ เรามาช่วยฮะ มาช่วยบน บวกกันแล้วฮะ Aleister ตาย โดนยิงฟรีครบสี่ทีแล้วตายเลยนะฮะจังหวะนี้ ตัวเฟนิกซ์ผมคิดว่าเอาลง rank ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะฮะ ใครที่เจอเฟนิกซ์นี่น่าจะมีโอกาสชนะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แก๊งแล้วก็โหด แล้วก็ฟาร์มเร็วด้วยนะสำหรับเฟนิกซ์จะได้เปรียบตรงนี้แหละฮะ ใครที่ใช้เฟนิกซ์ก็ add กันมาได้นะ แบบเฟนิกซ์โลตันแล้วแบบนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ rank rank Plat ประมาณ สาม rank rank Plat สามอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ add กันมาได้นะฮะ โอเค เยี่ยมฮะ ไอริ ไอริ skill พุ่งหมดแล้วฮะ ไม่รอด ซูเปอร์แมนนี่มันป่วนจริงๆนะ ผมคิดว่าระหว่าง DC สามตัวเนี่ย ตัวไหนโหดกว่า ระหว่างโจ๊กเกอร์กับ เอ่อ Wonder Woman แล้วก็ ซูเปอร์แมน แล้วก็แบทแมนไม่ต้องนับฮะ เพราะว่าช่วงนี้คือเขาไม่ได้ใช้ละ ที่เจอก็จะมีโจ๊กเกอร์กับ ที่เจอหนักๆนะ โจ๊กเกอร์กับซูเปอร์แมนนะครับ ที่จะเจอหนักๆ แต่ว่า Wonder Woman นี่คือจะไม่ค่อยเจอ ผมคิดว่า Wonder Woman โหดนะ ถ้าเกิดเขาเนี่ยนะครับ เขาจะโหดมากๆเลย Wonder Woman เนี่ย โอเค ไอริ ได้ไหม แพนด้ามา น่าจะไม่รอดครับ ตายทั้งสองเลย ไอริมาแอบเนียนป้อมตรงนี้ โอเค ข้างบนก็โดนหนักเลย เรียบร้อยฮะ ไปออกันอยู่ตรงนั้นหมดนะครับ โอ้โห เอาเทน เทน อันติดิ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เอาใครไปอยู่ตรงนั้นวะ โอเค เล็งไม่ดีเองครับ ไปจับเทนคิดได้ไงเนี่ย ดูความเนียนของ ดูความเนียนของเฟนนิกฮะ เยี่ยมไปเลยนะ ตีป้อมโคตรเร็วนะฮะ แล้วก็มันจะแตกเร็วด้วยด้วยเอ่อ skill ระเบิดของเขานะ มันเยี่ยมมากเลย อ้าวอ้าวแพนด้า ไม่รอดฮะ โอเคถอย แพนด้าเอ๋ย เฟนิกซ์เยี่ยมมากเลยอ่ะ โอเคจับไวโอเลตนะ ผมคิดว่าเฟนิกซ์เนี่ยเป็นตัวที่แบบ มันครบจริงๆนะ carry ที่ครบสมบูรณ์แบบ ด้วย skill หนีก็มีนะฮะแล้วก็มันทะลุกำแพงด้วยแล้วก็เป็น skill เขาเรียกว่าดันป้อมเร็ว ฟาร์มเร็วอะไรแบบนี้ มันเป็นตัวที่แบบครบจริงๆนะฮะใครที่ใช้เฟนิกซ์ก็ ทักกันมาได้นะ อยากเจอแบบโหดๆอะไรแบบนี้นะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเฟนิกซ์นี่ตัวที่โหดมากๆเลย เจาะพวกแท้งนี่อะไรก็ได้อะนะฮะแต่ว่ามันจะช้าตรงที่แบบมันบางไง ตัวที่ late game แบบ late game โหดๆนั้นน่าจะมีแบบกระต่ายแล้วก็ไวโอเลตนะฮะ กระต่ายไวโอเลตแล้วก็น้องยอนหรือว่าเทวนัสนั่นเองนะฮะ น่าจะเป็นตัว late game ที่โหดที่สุดนะฮะของ carry แล้วนะ โอเค ไวโอเลตฮะ โอเคฮะได้ mana ไม่มีแล้วจ้า ซูเปอร์แมนเยี่ยม เข้าไปเลยนะฮะซูเปอร์แมน โอเค Aleister น่าจะไม่รอดนะ ป้อมแตกคนก็แตกไปด้วยนะ เหลือสาม แพนด้าฮะอ้าวไอริ ระวังด้วยนะฮะ ตัวล้วง ตันไม่ได้นะ skill ไม่ถึงนะครับ แพนด้า ตันดิเออ อย่าอย่าเอาแม่งรอด มันรอดฮะผมน่าจะใช้ ulti ให้นานกว่านี้นะ โหเหมือนมันหลุดออกจาก ulti เลยอะ โอเคเยี่ยมฮะ เฟนิกซ์ยังไม่ตายนะ มาดิ ควรเก็บ skill หนึ่งไว้นะผมคิดว่าเพราะว่ามันเป็น skill ที่สำคัญนะฮะ โอเค เวทแวมไพร์ดีกว่านะฮะ โหดดี ช่วงที่เราจะตายเราก็จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกนะ สำหรับของชิ้นนี้ ออกของดีกว่านะฮะ ทีมเขาก็เริ่มรวมแล้วนะ โอเค ได้ดัสเลเยอร์ครับ ยังไม่มีใครมาแถวนี้ อ้าว คนเอาบัฟฮะไวโอเลต โอเค เปิดกันเลยฮะ ช็อตดิ เออ นั่นแหละ เยี่ยมครับ ได้หนึ่งตัว โอเค เอาแพนด้า แพนด้า แพนด้าอันตรายจริงๆ เกือบนะฮะ เกือบไปละ ว่ายังไงฮะ โอ้โห อันติไม่ถึง โอเค เดี๋ยวเราช็อต ช็อตแรกเลยนะ น่าจะจบได้แล้วให้จังหวะนี้ โอเคฮะ ก็ชนะไปนะ สำหรับ skin Aleister นะฮะ ตัวนี้ก็ได้ฟรี rank Gold ขึ้นไปนะ ถ้าเล่นหนึ่งตาแล้วนะฮะ เล่นประมาณ rank Gold นะฮะ ก็จะได้ skin Aleister นะครับ ถือว่าทำได้ดีเหมือนกัน skin นี้นะฮะ เข้าไทยเลยนะฮะ ก็ได้มีการปรับ rank นะครับ ให้มาอยู่ในระดับต่ำ ต้อนรับปีใหม่นะฮะ Happy New Year นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย